เค okay, นะครับผมก็การสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะมันอยู่กับเกมคุกกีนะ้ไลน์และโอเวเบรกนั่นเองนะครับผมนะวันนี้เราจะมาเปิดกล่องนะครับผมกล่องนี่ฮะที่ผมยังไม่เปิดก็คือพอยทีลีเจนนั่นเองนะครับผมเลเจนอะเออเลเจนไม่เละลรเจนเลเจน,เเจนอ่านะครับผมโอเคก่อนที่เราจะเปิดนะครับมันต้องใช้แต้มใช่ไหมล่ะแต้มมันก็ นับเป็นเพชรนะครับผมเป็นเพชรนะฮะเป็นไดมอนด์นั่นเองนะก็เราต้องซื้อนะครับผมโดยการผมจะซื้ออ่าหีเพชรแต่ผมไม่ซื้อหีเพชรนะครับผมผมจะซื้อสตรอเบอร์รี่นะสตรอเบอร์รี่วิปครีมแล้วกันเนาะโอเคเดี๋ยวมาเปิดกันนะครับผมมาเปิดไม่ต้องคิดอะไรนะผมเปิดไป <laughs> อ่าบอคคอนโอเคนี่ฮะเพิ่ม เหลืออีกนิดเดียวใช่ไหมอ่าที่ผมจะเปิดอีกนะก็มันเหลือ,อีกเท่าไหร่ก็สี่ร้อยใช่ไหมมัสี่ร้อยก็ได้แล้วนะฮะน่าจะได้แล้วเปิดแค่สี่ร้อยก็เปิดหีบช็อกแลตไปเลยนะผมไม่ต้องัวเปืองฮนะอ่าเรียบร้อยครับผมได้แล้วนะครับนี่แหละเรียบร้อยนะฮนะฮิบพรลิเจนเนี่ยโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดกันนะว่าเราจะได้อะไร เราจะได้แสงจันทร์หรือว่านักธนูแต่ใจจริงอะอยากได้นักธนูนะครับผมผมชอบโอเคเดี๋ยวมาเปิดละกันว่าเราจะได้อะไรนะครับผมไปกันเลยได้เงินหูห้าแสนเจ็ดหมื่อ้อโหดจริงมาขอนักธนู ฮ <c oughs> จริงด้วยเว้ยดีใจวะเฮ้ยนักธน,นูเย้นี่ครับผมนักธนูนะครับได้แล้วนะครับโอ้และวหนึงเนี่ยเลือดนี้เยอะมากเลยนะก็สองห้าสิบเนาะเลือดสองนี่สองหกหกแต่นี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเวลตันนึงมันจะตันที่เวลไหนนะครับผมนะ เดี๋ยวรอดูแล้วกันถ้าเราอัพไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้นะครับผมโอเคฝึกวิ่งก่อนมาแล้วตัวใหม่แล้วเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับความสามารถของมันมันคือยังไงนะครับผมมาดูกันเลยนี่ครับโอ้โหมันปล่อยแบบนี้ครับผมมันอาจจะเหมือนในไลน์แต่ว่าเป็นเยลลี่ที่เอ่อเยลลี่มันมันไม่ใช่ขนนกครับผมนะมันเป็นอะไรอะลูกกลมๆอะเออมันคืออะไรไม่รู้นะเนี่ยมันเป็นลูกกลมๆนะ เกดีนะมันเป็นลูกกลมๆในลากกกี้ลามันจะเป็นขนนกนะครับผมนะเ,นเอ้ยเดียวเดียเดียวเดียว,ยว, <c oughs> <c oughs> ยวกระโดดอะไรเนี่ยโอเคเดี๋ยวเริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่ดีกว่า <t ons> ชนเฉยเลยไม่ใช่ดิตกตก <c oughs> ตกหลุมเฉยนะฮ <c> ะ <oughs> อืม แต่นี่อาจจะเล่นยากนิดนึงนะสลับคนที่ไม่ชินอะไรแบบนี้นะต้องสไลด์แล้วก็มันจะยิงให้อัตโนมัตินะครับผมแบบนี้นะเอายิงไปเรื่อยๆนะมันถ้าเรายิงผีเนี่ยมันน่าจะมันเป็นนับเป็นเจ็ดนะใช่ไหมเนี่ยมันนับเนี่ยมันนับถอยหลังไปเรื่อยๆนะพอมันหมดหมดไอไอมุมขวากุกกี้มุมขวานะมันจะปล่อยอันตีนะครับผม <laughs> เรียกอันตีเลยเหรอวะ <laughs> เดี๋ยวเดวไ๋ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โอเวอร์วอนะเว้ยเรียกอันติเลยโคตรเนี่ยมันจะปล่อยเป็นยิงธนูรัวๆนะครับผมแล้วก็สามารถดูดได้ได้เกือบหมดนะผมยกเว้นอ่าจิลีติดปีดไหมติกปีนน่าจะดูดไม่ได้นะรู้สึกเนี่ยมันจะยิงธนูแบบว่าโคตรมหาแม่นนะครับผมเนี่ยคะแนนป็นึงไปสล้านสองแสนแล้วนะฮะ เป็นแต้มที่โหดเหมือนกันนะครับผมนะริเจนก็โหดนะเฮ้ยนะไม่ใช่ไม่โหดนะครับผมผมชอบมากอนะนับธนูเนะี่ยแฟนคลับเลย <c oughs> โอเคมาต่อถ้าเรามันมันจะถ้าไม่มีเอ่พวกไอพิซาที่อยู่หน้าจอตรงนี้มันมันก็จะไม่ยิงนะครับผมอ่ถ้ามีพิซาเนี่ยมันจะยิงนะเนมันยิงไปเรื่อย ย,ยิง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 ว้าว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 ,ว,าว,ว,าวอื้มโคชโอดบอกเลยมันเป็นอะไรตัวที่โหดมากนะนักธนูเนี่ยผมคิดว่านะฮะนักธนูน่าจะคะแนนดีนะคิดว่าอย่างนั้นนะผม เนีย่ยยิงไปเรื่อยๆนะเดีย๋ยวยิงไปฮนะเดีย๋ยวลองทําแต้มดูว่าแต้มมันจะดีอยู่ไหมนะฮะเราจะไม่เล่นผัดส,สองแล้วกันหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวลองลองข้าคะแนนหรือว่าเข้าวๆนิดนึงก็ได้นะ เอาเป็นคะแนนแบบข้าวๆก่อนไม่ไม่เอาจริงก่อนนะโอ้โหโอ้โหบอกเลยว่าธนูนี่โหจริงๆฮนะยิงแม่นโดนทุกเม็ดวอกเลยโดนทุกเม็ดนะท่านผู้ชมเดี๋ยวไม่มีโอเคจะตายเลยด้วยนะครับผม โอคไปโอ้โหโอ้โหโอ้ยอย่างโหดบอกเลยโอ้โหโอ้โหมาเรื่องเอาเรื่องครับผมยิงรัวๆโอเคมีฟื้นอยู่มีฟื้นอยู่ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงนะฮะเฮ้ยคะแนนโหดนะฮะท่านผู้ชมไม่ใช่ไม่โหดนะนี่ถ้าเวล์เวลแรกมันก็โหดแล้วนะเลเวลหนะึ่งเนี่ยถ้าเลเวลสองนี่มันจากะขนดไหนวะเฮ้ยน,นะฮะ โอ้ยคันคันแป๊บน,นึง <c oughs> โหดจริงฮะเพื่อนไปฮะโอ้โหทำมันเป็นนับแต้มด้วยฮะมันเป็นการทำลายนะผมโอ้ยโหดจริงจังว่ะ คะแนนดีมากเลยนะผมโอ้โหสอดฮอามันเป็นธนูที่ศักดิ์สิทธิ์มากเลย <c oughs> ผมชอบนะเนี่ยสกินของของนักธนูเนี่ยมันเท่นะฮะดูการใส่ชุด ชุดเขาอะนะผมเท่มากนะฮะบอกเลยว่าผมชอบจริงๆอืมเนี่ยสิบปลาไปสิบสามแล้วเค่ตัวดียวนะผมสิบสามเลแล้วนะฮะดูซิว่ามันกรโนุโขดขนาดไหนนะผมดูฮะโขดจริงจังบอกเลยโอ้โหไอเชอร์ลี่นี่คิดซ้ายทันทีเลยนะผมคิดซ้ายทันทีอโอเคก็ก็ มัน14ล้านครับผมเป็นคะแนนที่ดีมากๆครับผมนะบอกเลยว่าใครเล่นแล้วบอกเลยว่าคะแนนไม่เกินนะเกิน10ล้านแน่นอนบอกเลยคะแนนเกิน10ล้านถ้าเล่นดีนะครับผมเล่นดีแบบว่าไม่ชนอะไรแบบนี้เกินแน่นอนครับ10ล้านโอเคผลม,มารีวิวรีว,รว,รวริวแค่นี้ก่อนแล้วกันนาะอก็กลับมาแล้วนะครับผมหลังจากไปที่ไปต่างจังหวัดนะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวผมจะทําคลิปต่อไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมแต่ช่วงนี้อาจจะไม่ว่างนะครับผมนะต้องผมมีธุระก็เยอะเหมือนกันเนาะโอเคครับผมโอเคก็จะทำในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ